อีกหนึ่งวิธีกับการซ่อม DIY หม้อนะสำหรับหม้อแบบนี้มักมีปัญหา ความร้อนนะ จากการเปียกชื้นแล้วก็ช็อตไหม้หรือว่าควันขึ้น เป็นลักษณะนี้ นี่เราจะ DIY นะครับ เจาะใส่แล้วก็ ต่อเข้าข้างในโดยตรงแล้วก็ซีลซิลิโคนอัดตัวนี้อีกทีนึงเลยนะเพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้น บางคนบอกว่าให้ล้างหม้อแล้วคว่ำหม้อให้ตากให้แห้งจะดีกว่านั่นก็เป็นวิธีที่ถูกต้องนะ แต่ว่าบางทีมันเปียกน้ำนะโดนฝนโดนความชื้นก็มันจะทำให้ตรงนี้ช็อตไหม้ มันก็เป็นหม้ออเนกประสงค์นะซึ่งตรงเปลือกนอกเนี่ย มันถอดไม่ได้นะมันไม่เหมือนหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวเนี่ยเราถอดสแตนเลสเนี่ยออกมาล้างได้นะล้างเสร็จ แล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็ใส่แล้วก็เสียบปลั๊กตรงนี้นะเพราะตรงนี้เปลือกนอกเนี่ยมันไม่ได้สัมผัสกับพวกความชื้นน้ำอยู่แล้วนะครับพวกหม้อหุงข้าวนะไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้เวลาล้างเนี่ยเราก็ต้องล้างทั้งหมดบางทีน้ำก็กระเด็น หกใส่บางทีก็อาจจะเข้าไปตามซอกตามอะไรเราก็เช็ดไม่ออกก็มีเพราะว่าซอกนี้มันเล็กนะ มันก็จะเป็นตะกันพอเสียบเข้าไปนานๆ พอใช้นานๆไปปุ๊บเนี่ย เสียบครั้งต่อไปใช้ต่อไปเนี่ยพอเสียบใช้ต่อไปเนี่ยมันก็เกิดความร้อนสะสมมันก็มีกลิ่นมีควันขึ้นนะ มีควันมีกลิ่นไหม้ขึ้นแล้วก็ ใช้การไม่ได้บางทีมันอาจจะเป็นอัคคีภัยได้ก็ซ่อมวิธีนี้ไปเลย ก็สองสายนี้นะ แล้วก็ เจาะตรงนี้เข้าไปร้อยสายไฟเข้าไปแล้วก็มัด ตรงนี้ไว้ขอดไว้เพื่อไม่ให้มันดึงกลับไปได้นะเพื่อให้มันแน่นแล้วก็ต่อตรงนี้พัน ใส่ท่อหดหรือท่อกันฉนวนกันความร้อนให้ดี ใส่ท่อหด หรือใช้เป็นท่อ อันนี้ท่อกันความร้อน หรือว่าจะใช้ เป็นท่อหดก็ได้กันความร้อนได้เช่นกัน แล้วก็ ผมจะม้วนปมแบบนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะเอาครีม ย้ำใส่สายไฟนี่เข้าด้วยกันนะแต่ก่อนใส่สายเนี่ยก็คือใส่ท่อหดลงไปก่อน นะ ตัดแล้วก็ใส่ท่อหดลงไปเลย จริงๆพันให้แน่นนะแล้วก็ท่อหดสวมแล้วก็ ลนความร้อน ด้วยไฟแช็กหรือว่าโบร้อนก็ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปย้ำก็ได้หรือจะย้ำตัดช่วงข้อนี้ย้ำใส่ก็ได้ จะเป็นครีมย้ำแบบนี้ สามารถย้ำใส่สายไฟได้เหมือนกัน นะมันจะเข้าร่องของมัน เป็นลักษณะนี้ นะ แล้วบีบกึ๊บลงไป นี่นะก็ย้ำเข้าแบบนี้ จากนั้นแล้วก็ใช้ท่อหด ดันเข้าไปเราตรวจสอบดูก่อนว่ามันแน่นกระชับดีไหมถ้าแน่นแล้วก็ ถือว่า ใช้ได้นะเพราะว่าถ้าไม่แน่นเนี่ย เวลาเกิดความร้อนแล้วมันจะหลวมมันจะอาร์คนะจะช็อต แล้วก็ดึงมาอย่างนี้ ตัวนี้มันเป็นที่หุ้มที่แบบไม่ได้ค่อยกันความร้อนมากนะครับตัวนี้มันจะเป็นที่กันความร้อนอยู่นะสังเกตเนี่ยตัวหุ้มฉนวนกันความร้อนส่วนนี้จะเป็นสายไฟแบบ กันความร้อนประมาณ70องศาแต่ว่าแล้วก็ สไลด์มาฝั่งนี้ นะเยอะๆเพื่อที่จะหุ้มฝั่งนี้ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะ จากนั้นก็ ทาซิลิโคนอุดซิลิโคนเข้าไปในซอกนี้เพื่อกันน้ำกันความชื้น โอเค ถือว่า เสร็จก็ ปัดเหียบแล้วก็รอให้แห้งนะก็ถือว่า แห้งเสร็จก็ใช้งานได้แล้ว